ถ้าเราดูแผนที่ของเฉินตูนะครับ เราจะพบว่าที่เฉินตูเนี่ยก็จะมีพื้นที่เป็นแอ่งราบลุ่มนะครับ แล้วก็รายล้อมไปด้วยภูเขาน้อยใหญ่มากมาย โดยเฉพาะทางทิศตะวันตกของเมืองนะครับ เราจะพบว่าตรงนี้เนี่ยจะมีภูเขาที่ค่อยๆสูงไปเรื่อยๆ และก็จะเป็นที่ราบสูงไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเรื่อยๆจนถึงทิเบตนะครับ ติดกับหิมาลัยไปทางนู้นเลยนะครับ โดยที่ความสูงของที่ราบสูงตรงฝั่งตะวันตกของเมืองนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดภูมิประเทศที่แปลกตา เพราะตรงนี้นะครับ นอกจากเป็นที่ราบสูงแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีภูเขาสูงมากมายอีกนะครับ ทำให้รวมๆกันแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยหลายพันเมตรนะครับผม ซึ่งความสูงระดับนี้เนี่ยทำให้เกิดหิมะปกคลุมทั้งปี ตรงนี้แหละครับที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายทั่วสารทิศให้มาแวะชมที่นี่นะครับ มาชมความงามของธรรมชาติที่สวยงามไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะยอดเขาหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เรียกได้ว่าฮอตฮิตติดลมบนนะครับ ไม่ว่าใครก็ต้องเดินทางเพื่อไปชมความงามของยอดเขานี้ นั่นก็คือภูเขาสี่ดรุณี ภูเขาที่มียอดทั้งหมดสี่ยอด เปรียบเสมือนหญิงสาวที่ปกคลุมด้วยผ้าสีขาวที่เกิดจากหิมะนะครับ ยืนท้าแดดท้าฝน ท้าลมท้าฟ้า ท่ามกลางความงามของยอดเขาทั้งหมดนะครับในบริเวณนี้ ตรงนี้แหละคือจุดที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนอยากจะไปชมเหลือเกิน ซึ่งครั้งนี้แชมป์นะครับก็เดินทางไปชมด้วย ก็ได้เก็บภาพสวยๆนะครับมาฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ การเดินทางไปที่ภูเขาสี่ดรุณีนะครับ ถ้าเกิดออกจากเฉิงตูเนี่ยเดินทางไปเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไกลนิดนึงนะครับ เพราะใช้เวลาเกือบเกือบสี่ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงยอด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอความยาวระยะทางนะครับก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผม แต่ด้วยพื้นที่เนี่ยที่เราจะต้องขึ้นเขานะครับไต่ภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆ ความสูงระดับน้ำทะเลนะครับขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้แหละครับผมที่ทำให้ช้า เพราะว่าทางนะครับก็เล็ก และเราก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะครับผม ซึ่งเมื่อไปถึงด้านบนแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยสมคำร่ำลือจริงๆครับ
รถติด
ติดไอ้นี่ไง
สี่ร้อยกว่าเมตร
ติดไอ้ เขาโรยเกลือ
อ๋อเพื่อไม่ให้มันลื่นอะเหรอ
ใช่
พวกกรมทางหลวงมันมาดูแล เจ้าหน้าที่เขา โรยเกลือละลายหิมะ
เราออกจากตูจิเอียนประมาณสัก แปดโมงนะครับ ตอนนี้กี่โมงดูก่อน อืม หิมะตกเมื่อคืนหนักมากแต่ว่าด้านนี้ไม่ตก ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็เดินทาง มาถึงจุดชมวิว สี่ดรุณีนะ ก็บอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดู พร้อมว้าวไหม พร้อมว้าวนะ รับนะ หนึ่ง สอง สาม sorry ว้าวไหม โอ้ย ดีจัง สวยอะ ใครช่างหาช่างพบช่างเจอเนี่ย เป๊ปซี่อีกแล้ว
อืม
กินแต่เป๊ปซี่
อืม
ชีสเหรอ
เท่าไหร่ห้าอร่อย
เออ ก็เมื่อกี้พี่นก
ไม่ให้เอาให้เรากินอีกนะไม่จะซื้อจะซื้อ
อ๋อ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
จะซื้อ
ไม่ เมื่อกี้มือยังไม่ได้ล้างเลยห้องน้ำ
ไม่ต้องล้างหรอก
<laughs>
มือของเราเองของของเราเอง
ไม่ใช่ ไม่มีน้ำล้างน้ำมันแข็ง มันเป็นน้ำแข็ง
มันของของเราเอง อะไรอ่ะ ใช่ไหมมันคือชีสใช่ไหม หรือขนม
ขนมมันลูกอม
อร่อยอ่ะอืม
ที่เสีย
อืม อืมอร่อย
พี่น้องหิวอะ
ไม่ทำอร่อยจริง อยากซื้อที่ปิดหูอ่ะ
เนี่ยพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันก็เป็นแบบปิดหูอะ
ปิดหูปะ
เป็น เนี่ย
หูยาว
อยู่เนี่ยหูกระต่าย
ยาวมาก แชมป์ ไม่นี่มันปิดยังไงอ่ะ
ฮะ
ปิดยังไง
มันก็ปิดแล้วนั่นไงหู อ๋อ มันพันเลยนั่นไง <laughs> พี่นกกันเนี่ยดี
เนี้ยเหรอ ให้แต่สือทอด
ดี
ดีไหม
ดี
ปิดหู คุณหนาวมาก ลบแปด
อันที่หูพี่ อันนี้พี่ใส่อยู่แพงไหม
หกสิบ
สามร้อย
อืม
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงหรอกแชมป์อย่างนิ่มเลยแชมป์เอาออกให้หน่อยสิ
พี่นก
อ่า
ออกด้านไหน พันคอ
เอาเอาดิจะลองอันนี้สิแต่อันนั้นน่ะโอ้โหแม่งปิดหูนิ่มมาก นี่แค่นี้
อันนี้ดีกว่า แต่อันนี้ก็เข้า เอาหมวกดีกว่า
แชมป์แชมป์มันช่วยได้
ฉันเอาหมวกดีกว่า
มันช่วยได้มากเลย
ฉันเอาหมวก
แชมป์เอาที่ที่มันปิดหูได้
เนี่ย
โอ้ไม่เอาเอาอันอันนี้แหละดีละอันเนี้ย
อันนี้อะไรมันพันเยอะดี
มันพันเยอะดีไม่ไม่แชมป์แชมป์เอาคนละอันไป
อ่ะพี่นกเอาไป เอาเอาหมี ฉันเอาหมีอันหมี
พี่เอาสีดำดีกว่าเฮ้ย
ฮะ เอ้ย ทำไมเขาหล่น
ไม่สีนี้ดีกว่า สีนี้ดีกว่าไหมนี่มันสกปรกง่ายยากดี
เออ อันนี้สวยเข้ากับชุดเลย
ใช่ไหม
อืม ฉันมาสี ฉันมาสีน้ำตาลก็ได้
เฮ้ยแต่หูอ๋อมันมันเออจะว่าสีนี้ไปคนละอัน
สีนี้อืมเออช่วย
เออสวยเลยสวยเลยอ่ะ
รู้สึกมีผมยาว
<laughs>
ผมยาว
对 เออ
เขาพูดอะไรพูดตอแหลครับ ก็แหละ
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
หลังจากที่เรานั่งรถนะครับมาอย่างยาวนานจนมาถึงทางเข้าของอุทยานสี่ดรุณีแห่งนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องจอดรถไปด้านนอกเพราะว่าเขาไม่ให้เอารถเข้าไปเนาะเราต้องขึ้นรถบัสของทางอุทยานเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปชมความงามของหุบเขาแห่งนี้ซึ่งระยะทางนะครับจากด้านหน้าจนไปถึงตรงกลางที่เป็นจุดชมวิวที่แรกเนี่ยก็คือประมาณสักสี่สิบนาทีก็คือไกลอยู่นะก็นานอ่ะแต่ว่าระหว่างทางนะครับก็จะเห็นความงามของสองข้างทางทั้งภูเขาทั้งต้นไม้นะครับมีจามรีนะครับเดินไปเดินมาก็คือสวยงามมากจนมาถึงตรงกลางนะครับที่เป็นจุดชมวิวเนี่ยก็คือเราก็จะได้เห็นความงามนะครับของภูเขาที่โอบล้อมเรานะครับก็คือสวยงามมากๆแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเพื่อถ่ายรูปซึ่งบรรยากาศตรงนี้นะครับตอนที่แชมป์ไปเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูหนาวก็จะค่อนข้างมีหิมะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาในช่วงเวลาฤดูกาลอื่นๆนะครับก็อาจจะได้ชมความงามที่แตกต่างกันไปบริเวณด้านบนของอุทยานนะครับก็จะมีของขายนะครับทั้งของกินของใช้ถ้าเกิดใครกลัวหนาวเนี่ยก็มีเสื้อผ้ามีหมวกขายนะครับก็เรียกได้ว่าคือข้างบนก็คือครบครันนะครับห้องน้ำห้องท่าก็คือสะดวกสบายนะครับ และความสูงของภูเขาสี่ดรุณีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเล ก็เรียกได้ว่าสูงมากถ้าเกิดสมมติเราเทียบกับดอยอินทนนท์ละกันเนาะดอยอินทนนท์เนี่ยสูงประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรแต่ที่นี่เนี่ยสูงกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอากาศด้านบนเนี่ยเรียกได้ว่าเบาบางนะครับแล้วก็น้อยมากๆซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวช่วยนั่นก็คือถังออกซิเจนนะครับผมเขาจะมีออกซิเจนขายเป็นคล้ายๆกับขวดสเปรย์นะครับก็เราก็ขึ้นไปก็คอยฉีดออกซิเจนเพื่อเติมเต็มออกซิเจนให้กับร่างกายเราจะได้รู้สึกไม่เหนื่อยมาก และในเขตอุทยานสี่ดรุณีแห่งนี้นะครับก็จะมีจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินให้เราเยอะมากหลังจากที่รถ shuttle bus นะครับไปส่งเราที่ด้านในสุดแล้วและเราเที่ยวตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานะครับก็สามารถขึ้น shuttle bus ได้ตลอดเวลาเลยครับเพราะว่าเขาจะมีรถเนี่ยวนตลอดเวลาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปตามจุดต่างๆนะครับได้อย่างสะดวก ความงามของภูเขาหิมะที่นี่นะครับเรียกได้ว่าสวยแบบมากๆคือเราไม่ต้องนั่งเครื่องบินหลายชั่วโมงเพื่อไปเที่ยวที่ยุโรปเลยนะครับที่นี่คือมีครบทุกอย่างแล้วก็ความงามของที่เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาชมความงามของหุบเขาสี่ดรุณีที่เฉิงตูมากๆครับ นี่อยู่ที่ข้างบนแล้วนะครับผมก็ ก่อนจะถึงมานี่ก็นานนะแบบสี่สิบ สี่สิบห้านาที ใครไม่ไหวก็ต้องกินยาแก้อ้วก แล้วขึ้นมาก็ต้องมีดมด้วย ดมออกซิเจน เพราะว่า มันจะมึนๆหน่อยบางทีก็เจ็บๆปวดหัวหน่อย แบบมึนๆก็ ลงมาเราก็อาจจะต้อง มีการพก อุปกรณ์ช่วยเหลือคือออกซิเจนมาด้วยนะครับ แต่ก็สวย สวยมาก ห้ามพลาดสวยจริงๆ